มายังดูดิเฮ้ยมาแล้วนี่ไงของใคร
แม่
เอาขอบคุณค่ะด้วยว่ามีคนอยู่ข้างใน เออ
มีใครเปล่า
มีคนว่ามีคนอยู่อ่ะเอาปิดแล้วไม่มีคน
โอ้ยหยิบ มีใครอยู่บ้าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ กดเลยกดเลย
ถ้ามีคนอยู่ข้างในเปล่า ใต้น้ำอะไร ถ้ามีคนอยู่ข้างในเปล่าดูดิ เออไหนดูข้างหลังนี่ข้างหลังมีคนเปล่า
เนี่ย คนยืนทำเนี่ย
เฮ้ยมีเปล่าเอาไฟช็อต ออกมานี่ กีตาร์สั่งอะไรไหมคะ
ตัวอะไรบินได้
สั่งอะไรไป ฮะ
โกโก้เย็น
โอ้กี่บาทราคาเท่าไหร่ โกโก้เย็นเท่าไหร่ สามห้าเหรอโกโก้หกสิบห้าบาท
โกโก้เย็นนะแม่แม่โกโก้นะ
ก็เย็นธรรมดาไม่ไม่ไม่ทำอะไร
อ๋อ ไม่ไม่ไม่ได้ปั่นอะไรอะไรเขามีแบบปั่นปะ หายัง
อย่าลืมใส่เบอร์โทร
อ้าว เออได้จำเบอร์พ่อได้ด้วย มายังดูดิอุ้ยมาแล้วนี่ไงของใคร
แม่เอาหยิบไปดิ
หยิบมาสิคะ เอาขอบคุณค่ะด้วยว่ามีคนอยู่ข้างใน เออ
มีใครเปล่า
มีคนว่า เอาปิดแล้วไม่มีคน
มีใครอยู่บ้าง
เอาหลอดอ่ะ
ฝา
อ๋อมีฝาปิดเดี๋ยวพ่อปิดให้ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวหกไม่ต้องกินเลย มานี่มา เต่าบินคะหลอดคุณอยู่ไหนคะ
รออยู่ไหนคะควร
ไหน หาหลอดที่หลอดอยู่ช่องไหน มีหลอดไหมลูกเดี๋ยวรอก่อนรอหลอดก่อนงงกันใหญ่เลย นั่นไงเขาบอกว่ารับหลอดกับฝาเดี๋ยวหลอดมาทีหลังแล้ว
มันมาพร้อมกันเลย
อ่าหลอด หลอดหมดลูก โอ้ยตีน้ำอะไรเดี๋ยวหกถือดีๆดิ
ที่กดเนี่ย
กดอะไร
นี่กดเลือกหลอด
เอาหลอดไม่มาฝาก็ไม่มี พี่ตี้ลืมกดเหรอ อุ้ยข้างล่างมันเป็นร้อนอะ ข้างล่างมันร้อนข้างบนมันเย็น เหมือนมันชงเป็นน้ำไรนี่ให้เราก่อน
ไม่มีเอ้า
พี่ตี้สั่งอะไรมา รสชาติเป็นไงครับ เป็นไง อร่อยไหมอร่อยนะ
ไม่ไปซื้อหรอ
มันเป็นยังไงล่ะ รสชาติเป็นยังไง
มันแบบซอสป่า
ซาซ่าไม่หวานเลยไม่จืดหอยต้าอร่อยไหม
ต้องคนก่อน
อร่อย ต้าอร่อยเหรอ
ไม่คนเลย
ต้า
เดี๋ยวที่ดูดู
นะ
ดูดิ
มันยังไม่ได้คนไงมันไม่เข้ากัน คนก่อนคนก่อน โอ้กีตาร์อร่อยไปแล้วแล้วไป เป็นไงครับไหนรีวิวรสชาติเต่าบินหน่อยครับ
มันต้องคนหน่อย
น้องคนนะคะอันนี้ที่ยืนอย่างนี้ไม่ใช่คนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่คนน้ำนี่
อ๋อ อ่ะเธอ คนเรียกร้องอ่ะอร่อยไหมเต่าบิน บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ กดเลยกดเลย